นะประชุมนะต้องการอย่างนี้จริงๆนะบรรยากาศแบบนี้จริงๆ
ครับเรียนท่านฝ่ายและก็ ท่านรองและก็ผู้บริหารแล้วก็ ทีมผผบนทุกท่านนะครับ ผมสุธรรมจาวิสูตรนะครับ นะก็ย้ายมาจาก ผนรครับผม นะฮะ ซึ่ง เดิมนี่เป็นสินเชื่อพิโลก ปีสามสาม เข้ามาอยู่แผนกบริหารคุณภาพหนี้ปีสามเจ็ด แล้วอยู่มาจนถึงปี สี่หก ไปอยู่ฉะเชิงเทราสามเดือนกว่ากลับมาที่เดิม นะฉะนั้นสรุปแล้วอยู่ฝ่าย บริเอก ตั้งแต่ แผนกบริหารคุณภาพหนี้ กองพัฒนาคุณภาพหนี้ ฝ่ายพัฒนาคุณภาพหนี้ สำนัก บริหารจัดการหนี้ กองจัดการหนี้ นะครับ รวมเบ็ดเสร็จประมาณยี่สิบเอ็ดปี แล้วก็ไปอยู่ศูนย์ธุรกิจกับท่านฝ่าย นะครับแล้วก็ไปอยู่ ควบรวมกับ เอส ซี บี แล้วก็ควบรวมกับสถาบัน แล้วก็มาอยู่ผนรปี ประมาณปีหกหนึ่งนะครับ แล้วก็ย้ายมาที่นี่นะครับฉะนั้นก็ ก็คิดว่าก็เป็นส่วนหนึ่งที่มาช่วยกันทำงานในผมนต่อนะครับ ก็คิดว่าก็เป็นโอกาสดีนะครับ ที่จะได้มาร่วมกันใน ช่วงที่ธนาคารกำลัง ประจนกับในเรื่องของปัญหาในเรื่องของหนี้ เอ็น พี แอล นะครับก็ถือว่าก็ ยินดีนะกับตัวเองว่าก็เป็นส่วนหนึ่ง ในการที่จะมาดูแลแก้ปัญหาหนี้สิน ที่ธนาคารจะต้องดำเนินการบริหารจัดการต่อไปขอบคุณมากครับ